เปิดแล้วข้าวขาหมูซ้อโบเยาวราช สาขาหนองสมบูรณ์นครสวรรค์ ระหว่างประตู 11 ถึง 12 ลิ้มชิมรสขาหมูรสเด็ดเนื้อนุ่มละมุนหนังละลายในปากชุ่มฉ่ำน้ำพะโล้ราดน้ำจิ้ม พริกดองแสนกลมกล่อมรสชาติถูกใจจานใหญ่ คุ้มค่าอิ่มจนจุก เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา รับบรรจุกล่องตามงานต่างสั่งด่วนซอโบโทร 0925094182 เราไม่เคยลืมกันดูแลทุกข์ช่วยชาวบ้านขจัดทุกปัญหาร่วมพัฒนาเพื่อความเจริญของท้องถิ่น สส ชัยนิโรธ สุนทรเลขาที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีเดินทางมาให้กำลังใจ หลังน้ำท่วม มอบข้าวสารอาหารแห้งให้พี่น้องหมู่ 3 บ้านทุ่งแม่น้ำน้อย ตำบลลาดยาว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ เราไม่เคยลืมกัน จากนั้นสสชัยนิโรธ สุนทรเลขาที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีนำคณะมาให้กำลังใจพี่น้องประชาชนนำข้าวสารอาหารแห้งให้มอบให้หมู่ 5 บ้านสะเดาซ้าย ตำบลลาดยาว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์สู้ๆนะครับสสใจร่วมเป็นกำลังใจเราไม่เคยลืมกัน นิโรธห่วงใยพี่น้องประชาชน พร้อมลงทุกพื้นที่ร่วมผจญปัญหาร่วมด้วยช่วยกันไม่ทิ้งประชาชน มาพบปะนำข้าวสารอาหารแห้งมามอบให้หมู่ 3 บ้านมาบแกตำบลมาบแกอำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ เราไม่เคยลืมกัน สสชัยยังคงเดินหน้าลงทุกพื้นที่ช่วยบรรเทาทุกข์เราไม่เคยลืมกันวันนี้นำข้าวสารอาหารแห้งมามอบให้กับชาวบ้านบ้านบุรีรัมย์ตำบลศาลเจ้าไก่ต่ออำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์เดินหน้าขับเคลื่อนบรรเทาทุกข์พี่น้องทุกแห่งหนเราไม่เคยลืมกัน